ฮายมื้อนี้มากินสตรอเบอรี่จ้า สตรอเบอรี่กับแจ่วปลาแดก สตรอเบอรี่หน่วยใหญ่ๆเลยจ้า คำแรกแหกมานจ้า โคตรแซ่บ บ่ได้ส้มเด้อจ้า หวานหวาน บ้านเราต้องกินกับแจ่วปลาแดกจ้ะ มาเลยจ้ะพี่น้อง สุดยอด หน่วยใหญ่ๆแดงๆเลยจ้า กินกับแจ่วปลาแดกเข้ากันอยู่เลยพี่น้อง
สอง
มา คำหนึ่งเลยหน่วยนี้
จะหยอดเอาเอง
ฉ่ำๆเลยจ้า
มาโต้ทำข่อยเอาไป
สิลองกินแบบบ่ได้จิ้มน้ำจิ้มเนาะ แบบบ่ได้กินจ้ำแจ่วหั้นนะ
แม่น
หวานพอดีกินพี่น้อง
แล้วก็จะเอาเอาเอาไว้แล้ว หยอดมา
สุดยอดจ้า อืมอันนี้โคตรแดงเลย เบิ่งดูเบิ่งดูนี่นะ
ละเอียด
อืม อืม โคตรแดง มีแต่หมากใหญ่ๆจ้า สามหมากต่อมือหนึ่ง โคตรใหญ่เลย บ่ได้ส้มเลย